จัดสถานที่ในการนับคะแนนอย่างไรให้ถูกต้อง รวมถึงข้อพึงระวังในการนับคะแนนนะครับ คุณผู้ชมครับคลิปนี้เรามาเตรียมความพร้อมสำหรับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งเทศบาลที่จะมีการเลือกตั้งกันในวันที่ 11 พฤษภาคม 2568 นี้นะครับคลิปนี้เรามาเน้นย้ำในเรื่องของการจัดสถานที่ในการนับคะแนน เมื่อเรามีการปิด การลงคะแนนในเวลา 17 นาฬิกาแล้วนะครับการจัดสถานที่นับคะแนนเนี่ยกรณีที่เป็นการเลือกทั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลพร้อมกันคุณผู้ชมดูตามรูปเลยนะครับ เราจะใช้การนับคะแนนเนี่ยโดยการแบ่งกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งเนี่ยออกเป็น2ชุดด้วยกันออกเป็น2ชุดด้วยกันนะครับ โดยชุดหนึ่งเนี่ยก็จะมี4คนในการปฏิบัติหน้าที่โดยมีกรรมการ มีประธาน กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งก็จะนั่ง ทางด้านบนรูปภาพเห็นไหมครับนั่งหันหน้าลงมาเนี่ยให้สามารถที่จะมองเห็นการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ที่นับคะแนนทั้ง2ชุดนะครับโดยชุดละ4คนมี2ชุดเพื่อนับคะแนนเลือกตั้งนายกและนับคะแนนเลือกตั้งเพื่อ นับคะแนนเลือกตั้งของนายกชุดหนึ่งนะครับแล้วก็สมาชิก สภาเทศบาลชุดหนึ่ง ทีนี้ดูตามหมายเลขนะครับคุณผู้ชมว่าในแต่ละชุดเนี่ยใน4คนต้องทำอะไรบ้างโดย อุปกรณ์นะครับเราก็จะมี กระดานนะครับมีแบบขีดคะแนนสถหรือพท5/6เป็นแผ่นใหญ่ๆที่ติดบนกระดานเอาไว้นะครับแล้วก็มีตะกร้าพลาสติกเนี่ย3ใบด้วยกันนะครับชุดละ3ใบเอาไว้ทำอะไรบ้างก็จะเป็นตะกร้าที่เขาติด ไว้ว่าเป็นตะกร้าบัตรดี บัตรเสียบัตรไม่เลือกผู้สมัครใดก็จะมี3ตะกร้าในแต่ละชุดนะครับ โดยการปฏิบัติหน้าที่ก็จะเหมือนกันดังนี้นะครับคุณผู้ชมดูตามภาพประกอบนะครับ โดยคนที่1เนี่ยจะอยู่ที่หีบบัตรเลือกตั้งเห็นไหมครับอยู่ที่หีบบัตรเลือกตั้งมีหน้าที่ในการหยิบนะครับหยิบและคลี่บัตร ทีละใบนะครับคลี่บัตรทีละใบ นะเมื่อคลี่บัตรเสร็จแล้วนะครับก็จะส่งให้กับกรรมการคนที่2ที่หมายเลข2เห็นไหมครับหมายเลข2เนี่ยมีหน้าที่ในการวินิจฉัยและก็อ่านบัตร นะครับอ่านเป็นคะแนนนะครับแล้วพอวินิจฉัยเสร็จแล้วเนี่ยก็จะส่งบัตรเลือกตั้งที่วินิจฉัยแล้วให้กรรมการประจำหน่วยคนที่4นะแต่นี้ คนที่3นะครับคนที่3เนี่ยจะอยู่ตรงหน้ากระดาน หน้ากระดาษที่เขาใช้ขีดคะแนนสถพท 5/6 นะครับมีหน้าที่ขีดคะแนนบน กระดานนะครับแล้วจะต้องขานทวนด้วยทุกครั้งนะครับขานทวนและขีดคะแนนลงในแบบสถ 5/6 หรือพท 5/6 ทีนี้พอวินิจฉัยคนที่2วินิจฉัยและอ่านแล้วคนที่3ขานทวนและขีดคะแนนแล้วนะครับ ก็ คนที่2ก็จะยื่นบัตรที่ได้วินิจฉัยแล้วให้กรรมการประจำหน่วยคนที่4ที่หมายเลข4นะครับ แล้วหมายเลข4ก็มีหน้าที่ในการที่จะเจาะบัตรเลือกตั้งที่ได้วินิจฉัยและอ่านแล้วเนี่ย นะครับโดยเจาะตรงมุมใดมุมหนึ่งของบัตรนะครับแล้วพับตามรอยเดิม แล้วใส่ในตะกร้า บัตรจะเป็นบัตรดีก็ใส่ตะกร้าบัตรดีนะครับบัตรเสียหรือว่าใส่ในตะกร้าบัตรไม่เลือกผู้สมัครใด ตรงนี้นะครับคือการทำหน้าที่ของทั้ง2ชุดจะเหมือนกันนะครับทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือคนที่1หยิบบัตรทีละใบแล้วคลี่ นะครับส่งให้คนที่2คนที่2วินิจฉัยและอ่านคะแนนคนที่3ขานทวนและขีดคะแนนนะครับแล้วคนที่2วินิจฉัยเสร็จแล้วก็ส่งให้คนที่4เจาะบัตรเลือกตั้งนะครับแล้วก็พับใส่ไปในตะกร้าว่าเป็นบัตรชนิดใดก็ใส่ในตะกร้านั้นนะครับอาจจะเป็นบัตรดีบัตรเสียบัตรไม่เลือกผู้สมัครใด นี่คือการจัดและการแบ่งหน้าที่ในการนับคะแนนที่ถูกต้องนะครับทีนี้เนี่ย สิ่งที่เป็นข้อพึงระวังนะครับที่อยากจะเน้นย้ำก็คือว่า 1. จะต้องนับคะแนนพร้อมกันนะครับต้องนับคะแนนพร้อมกัน อย่านับให้เสร็จผู้บริหารก่อนแล้วถึงจะนับสมาชิก ต้องนับไปพร้อมๆกัน ประเด็นที่2ก็คือการเจาะบัตรเลือกตั้งเนี่ย กรรมการประจำหน่วยคนที่4จะต้องเจาะที่มุมใดมุมหนึ่งเท่านั้นนะครับไม่ใช่พับลงมาแล้วค่อยเจาะเพราะอะไรครับเพราะว่า ถ้ากรณีที่มีการนับต้องนับคะแนนใหม่เนี่ย บัตรที่เราเจาะไปอาจจะเป็นบัตรเสียก็ได้นะครับบางทีเราพับไปแล้วเราเจาะลงไปไปโดนที่เขาทำเครื่องหมายแล้วเกิดมีประเด็นที่ต้องนับคะแนนใหม่เนี่ย จะทำให้บัตรนั้นกลายเป็นบัตรเสียไปนะครับเพราะฉะนั้นให้เราเจาะมุมใดมุมหนึ่งแล้วก็พับกลับไปเหมือนเดิมนะครับต่อมานะครับ ที่ต้องเน้นย้ำประเด็นที่3ก็คือคนขีดคะแนนเนี่ย หมายเลข3จะต้องขานทวนด้วยทุกครั้งนะครับเราต้องขานทวนเช่นคนที่2ขานว่า บัตรดีเช่น D1 คนที่ 3 ก็ต้องทวนด้วยว่า D1 แล้วก็ขีดคะแนนนะครับ ประเด็นที่ต่อมานะครับ ประเด็นที่ 4 ก็คือคนที่วินิจฉัยบัตรคนหมายเลข2เนี่ย ก็จะต้องรอนะครับต้องรอให้คนหมายเลข3เนี่ยกรรมการหมายเลข3เขาได้ขานทวนและขีดคะแนนให้เรียบร้อยซะก่อนจึงจะวินิจฉัยบัตรในลำดับต่อไปนะครับต้องให้ทันกันด้วยนะครับอย่าขานวินิจฉัยบัตรเร็วเกินไปนะครับ ต่อมาเนี่ยสิ่งที่จะเน้นย้ำในประเด็นที่ 5 ก็คือหมายเลข1ในการหยิบบัตรขึ้นมา คลี่ออกมาเนี่ย ให้เราหยิบขึ้นมาทีละ1ใบ ส่งให้คนที่2แล้วจึงหยิบใบใหม่ขึ้นมาคลี่ห้ามนะครับห้ามคลี่บัตรหลายๆใบมารอเอาไว้ นะครับห้ามคลี่บัตรหลายๆใบมารอเอาไว้ให้คลี่บัตรทีละใบเพื่อป้องกันความผิดพลาดนั่นเองนะครับนี่ก็คือการจัดสถานที่นับคะแนนในการเลือกตั้งที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ข้อพึงระวังที่กรรมการประจำหน่วยจะต้องระวังนะครับทีนี้การปฏิบัติหน้าที่เนี่ยในการออกเสียงลงคะแนนการนับคะแนนกรรมการประจำหน่วยจะต้องรู้นะครับว่าเรามีหน้าที่อะไรเพราะเราแบ่งหน้าที่กันเอาไว้แล้วนะครับและเราจะต้องใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างในการไปปฏิบัติหน้าที่นะครับทีนี้อาจจะมี ผู้ที่มีผู้สังเกตการหรือตัวแทนผู้สมัครตรงนี้ให้เราให้เขานั่งด้านนอกแล้วก็สามารถที่จะมองเห็นการนับคะแนนของเราได้ นะครับได้โดยสะดวก อีก นิดนึงนะครับเน้นย้ำก็คือว่าเวลาคนวินิจฉัยหมายเลข2เนี่ย ท่านวินิจฉัยท่านต้องคลี่บัตรแล้วหันบัตรที่เราวินิจฉัยเนี่ย มาให้ทางด้านพี่น้องประชาชนที่อยู่ทางด้านหน้าหน่วย ตัวแทนผู้สมัครที่เข้ามาสังเกตการเนี่ยได้เห็นด้วยนะครับพอเราวินิจฉัยแล้วเราก็คลี่บัตรแล้วหันด้าน ที่เขาทำเครื่องหมายเนี่ยออกมาให้ผู้ที่อยู่ทางด้านหน้าเขาดู เขาได้ผู้สังเกตการเขาได้มองเห็นได้ด้วยนะครับ